ครับวันนี้นาคราชโซล่าเอเนจีนะครับ ก็ มาที่ บ้านช้างใหญ่นะครับ ก็มาติดของคุณพี่ซื้อหยังก็ครับนี่
พี่น้องครับ
อ่าของคุณพี่หน่องนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะทำปลูกแปลงปลูกหญ้าปลูกผักทั้งหมดเลยครับ แต่ก่อนใช้ไฟฟ้านะครับ submerse ไฟฟ้าก็ขึ้นละ นี่นะครับ ใช้แผง gcl สามร้อยสี่สิบ วัตต์ สามแผงนะครับ เป็นแผงโพลีนะครับ รวมทั้งโครงสร้างรวมอะไรด้วย submerse นะครับ เป็น submerse เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งแรงนะครับ ใช้สามแผงขึ้นไปนะครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสองบ่ายสามโมงละ นะครับ ตัวนี้นะครับหย่อนลึกอยู่ที่สามสิบสองเมตร หย่อนลึกอยู่ที่สามสิบสองเมตร แล้วก็แปดท่อน น้ำจับอยู่ที่ประมาณแปดเมตรนะครับ เป็นยังไงครับพี่น้องโอเคป่ะครับ
โอเคครับโอเคครับ
<laughs> ครับเห็น ลูกค้าได้น้ำได้ใช้ก็ดีใจนะครับ สนใจนะครับติดต่อทีมงาน นาคราชโซล่าเอเนจีนะครับ ผมจิ้งหล่อครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ครับ